บ่อยู่ไฮ่อยู่นาก็เงียบแล้วบ้านเฮาเนาะ ไปกรุงเทพหลายแฮงพี่น้อง บ้านหลังนั้นก็เจ้าของอยู่กรุงเทพเนาะ <laughs> เฮ็ดหยังเนาะ มาถ่าย ไปไทยบ่ ไป มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวได้เบิ่งเนาะ กับบรรยากาศยามมื้อแลง
ถือเอาเฉย
เด็กแว้น เด็กแว้น เด็กแว้นพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง และก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำเนาะ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่หมู่บ้าน พอดีเข้ามาในบ้านพี่น้อง พอดีว่าลูกสาวบ่สบายเนาะ ก็เลยว่าพาลูกสาวมานอนอยู่บ้าน อยู่เฮือนในพ่อเฒ่าพี่น้อง ส่วนเฮือนเฮา เฮาสิเฮ็ดอยู่นาเนาะ เฮาอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง แต่ว่าพอดีลูกสาวบ่สบาย ก็เลยพาลูกสาวเข้ามาในบ้าน เพราะว่าไปซื้อหื้อซื้อยามันก็สิง่ายเด้ พ่อแม่ก็ให้เข้ามาเนาะ ก็เลยเข้ามา มื้อนี้เฮาก็เลยแบบสิมาถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงแบบให้พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ในหมู่บ้านแหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเนาะ กับบรรยากาศยามมื้อแลง
ถือเอาเฉย
เด็กแว้น เด็กแว้น เด็กแว้นพี่น้อง พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ชนบทบ้านเฮาพี่น้อง บรรยากาศเงียบเหงา คนไปไสเบิดเนาะ คนไปไฮ่ไปนาเบิดบ่ บ่อยู่ไฮ่อยู่นาก็เงียบแล้วบ้านเฮาเนาะ ไปกรุงเทพหลายแฮงพี่น้อง บ้านหลังนั้นก็เจ้าของอยู่กรุงเทพเนาะ <laughs> อันนี้เฮ็ดเฮือนไว้ก็ไปกรุงเทพพี่น้องเอ้ย อยู่ลาวเฮาก็แบบซี้แหละ ส่วนหลายก็ไปกรุงเทพ อยู่บ้านเฮามันบ่ฮู้สิไปหาเงินอยู่ไสเนาะ ส่วนหลายก็สิเลือกไปไทยพี่น้องเนาะ คนบ้านเฮาก็สิไปไทยหลาย ว่าบ้านเฮามันก็จักสิไปหาเงินหาทองอยู่ไส หาเงินยาก หาเงินยาก แต่ว่าจ่ายง่ายๆ เด้ จ่ายคราวเดียวเบิด แต่ว่าหาเงินนี่ยากขนาด
หาต่อได้บุญละ 50
ซื้อแป๊บเดียวเบิด โอ้ย ยอม ยอมบ้านเฮานี่ บ่ไหว บ่ไหว ข่อยคือกันแหละ ข่อยก็มีงานก็สิหนีแหละ ข่อยก็ได้
บ้านเฮา
ความอยู่ความกินก็แพง บาดเงินมันหายากบาดนี้
ว่าหา 20,000 กินคาบเดียว
<laughs> 20,000 บ่ 20,000 ก็สิประมาณไอ้ 40 บาทพี่น้อง อยู่บ้านก็ โอ้ ของอยู่ของกินก็แพงพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาหาบ่ได้ เฮาก็สิแบบต้องซื้อพี่น้อง จำเป็นต้องซื้อเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาหาบ่ได้หั้นเด้ เฮ็ดหยังเนาะ มาถ่าย ไปไทยบ่ ไป มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวได้เบิ่งเนาะ บ้านเฮาก็คือบ้านเฮาแหละพี่น้อง ชนบทบ้านเฮาเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย เฮ็ดหยังกินเนาะ เฮ็ดหยังกิน บ่มีหยังกิน บรรยากาศก็เงียบเหงาแหละพี่น้อง ชนบทบ้านเฮาเนาะ ยามไฮ่ยามนาแฮงเงียบ ขนาดบ่แม่นยามไฮ่ยามนาก็ยังเงียบเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นยามไฮ่ยามนาก็ยังเงียบ มาเจอยามไฮ่ยามนาแฮงเงียบ ในโลกปัจจุบันนี่ วัยรุ่นวัยหยังเขาเจ้าสิบ่ค่อยอยากอยู่บ้านเด้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าสิแบบหนีจากบ้านจากช่องเนาะ บ่ว่าไผเลย เฮาก็คือกันเลยพี่น้อง เฮาก็สิหนีคือกันเนาะ เพราะว่าบ่ไหวแล้วพี่น้อง คือแบบซี้แหละเนาะ แบบว่าลูกบ่สบายก็ต้องใช้เงินเด้พี่น้อง หืดยามันก็แพง มันก็จำเป็นต้องไปหาเนาะ เพื่อความอยู่รอด แต่จริงเฮาก็บ่อยากไปดอกพี่น้อง มันก็คิดฮอดครอบครัวเนาะ คิดฮอดลูก โดยเฉพาะแบบเฮามีลูกว่าซี้พี่น้อง แบบลูกคนแรกแฮงคิดฮอดเนาะ บ่อยากไปก็ต้องไปแหละ มันจำเป็นเนาะ มันบ่มีไผอยากจากบ้านจากช่องดอกพี่น้องเอ้ย คำสิเว้าก็ได้ แต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะ จำเป็นต้องไป อันนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง 5-6 โมงแล้วเนาะ สิบ่ล่มบ่พี่น้อง ฝนก็ตก เฮ็ดหยังกินเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดแนวกินพี่น้อง ยามมื้อแลงเนาะ หยังกินลูกชาย ยามมื้อแลงพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มีแต่ผู้เฒ่าเลยพี่น้อง เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่เนาะ ได้หยังกินแลงเนาะ <laughs> บรรยากาศก็สิดีแน่พี่น้อง ยามมื้อแลง มีแต่ผู้เฒ่าเลี้ยงหลาน แม่น่ะก็พาหลานมาซื้อขนมพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแบบร้านค้าเนาะ สิเป็นร้านค้าในกลางหมู่บ้านแหละพี่น้อง อันนี้เป็นร้านค้า แล้วก็เขาเจ้าก็สิพาหลานเขาเจ้ามาซื้อขนม โอ้ โอ้ เหยียบขี้ตมโลดบาดนี้ ไปทางใด มาซื้อขนมบ่ <laughs> แม่นแล้ว เฮาก็ขี้ง้อ โอ้ย มาแต่เหิงเลยได๋ มาแต่เหิงแล้ว สิไปใหม่แล้ว นี่พี่น้อง มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ ที่เขาเจ้าแบบพาลูกพาหลานมาซื้อขนมอยู่ร้านค้าพี่น้อง เด็กน้อยมากินขนมพี่น้อง เฮาก็ยังขี้ง้อลูกเฮาใหญ่อยู่เนาะ คือสิแบบว่าถามหาแต่กินแต่ขนม แหละพี่น้อง ชีวิตคนชนบทบ้านเฮาเนาะ สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายดอก เดี๋ยวสิพาพี่น้องออกไปเบิ่งในตามถนนเนาะ ว่ามีคนขายของบ่ ของอยู่ของกินก็สิ ราคาก็สิแพงแน่พี่น้อง ถ้าเป็นลูกชิ้นลูกหยังเขาเจ้าก็นำเข้ามาแต่ไทยเนาะ มันก็สิราคาก็สินั่นแหละ โอ้ บรรยากาศ ทางใด
ซื้อแนวกิน
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าขายกับข้าว ขายทุกมื้อเนาะ
โอ้ ซุมื้อแหละ
มื้อนี้มาเลาะได้ บ่ได้มาซื้อ <laughs> ลูกสาวใหญ่เลย ขายของซอยแม่บ่นาง <laughs> เป็นร้านค้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงบ้านเฮา ส่ำนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศมันบ่คือสมัยแต่กี้เนาะ สมัยแต่กี้นี่คนขายของก็หลายเด้พี่น้อง แบบคนขายของหลาย แบบตามข้างถนนนี่เต็มอยู่เนาะ ม่วนเด้แต่กี้อะ แบบสมัยไอ้ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นถ้วยหนึ่งแบบว่า 3-4 บาทพี่น้องเนาะ เป็นเงินลาวก็ถ้วยละ 1,500 กีบพี่น้อง มาปัจจุบันนี่ โอ้ ถือว่าบ่ได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้เนาะ บ่ต่ำกว่า 10 ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวนี้มันยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ตามยุคตามสมัยเลยเนาะ นี่คือบรรยากาศในหมู่บ้านเฮาพี่น้อง ทางเส้นนี้ก็สิไปปุ๊ มาโอกาสบ้านบาก แก่งกอก ไปไกลพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ทางเส้นนี้เนาะ ทางไหน อู้ สมาชิกเต็ม แหมพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เข้ามาในซอยที่แบบว่า ในเฮือนเฮาเลยเนาะ เฮือนพ่อเฒ่า อันนี้ก็สิเป็นซอยเข้าไปที่เฮาออกมาจากหั่นพี่น้อง เป็นหมู่บ้านก็ใหญ่เด้พี่น้อง หมู่บ้านแบบ 400-500 เนาะ หมู่บ้านเป็นถือว่าใหญ่พอสมควร เฮาก็เคยถ่ายแล้วพี่น้อง เคยถ่ายให้เบิ่งเลยเนาะ เคยถ่ายบรรยากาศแบบในหมู่บ้าน เลาะหมู่บ้านให้เบิ่งแล้วเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้ก็ว่างๆ ก็เลยแบบว่ามาหาถ่ายแบบบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ ที่ว่าได้เบิ่งได้ชมนะ เพราะว่าคนลาวไปทำงานอยู่ไทยหลายเนาะ บางทีก็คิดฮอดบ้าน คิดฮอดหยัง อาจจะแบบอยากเบิ่งคลิปแบบบ้านเฮาซี้นะพี่น้อง โดยเฉพาะแบบแขวงสะหวันนะเขต คนลาวอยู่แขวงสะหวันนะเขต ไปไทยหลายพี่น้อง อันนี้ก็เลี้ยงหลานนี่ <laughs> มีแต่ผู้เฒ่าเลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกเฮานี่ ชนบทบ้านเฮานี่ก็เลี้ยงหลานนี่ อุ้มหลานนี่ กินหยังอะน่ะ ขนม เฮ้ย
ບໍ່ໃຫ້ກິນນົມ 4 ມື້ເລີຍນີ້.
4 ມື້ແລ້ວ ສະເພາະຈັ່ງໄຫ້.
ແອບຢາກນອນເລີຍ.
ເອີ ຢາກນອນ.
ແມ່ຍັງບໍ່ມາ.
ສ່ຳນີ້ເຮົາກໍມີແຮງແລ້ວ ເຮົາລູກເຮົາ. <laughs> ເອີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດຊົນນະບົດຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະ ກໍຊິປະມານນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກໍຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຊິເປັນຝັ່ງໄທ ແລະ ຝັ່ງລາວ ທີ່ເສຍສະຫຼະເວລາເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິປິດຄລິບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິໄປຫາກິນເຂົ້າແລງເນາະ ຕອນນີ້ຫິວເຂົ້າ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນເນາະ ທີ່ເສຍສະຫຼະເວລາເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ. ຝາກພີ່ນ້ອງກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດກະດິ່ງໃຫ້ນຳເນາະ. ເອົາໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິຖ່າຍບັນຍາກາດແບບຊົນນະບົດບ້ານໆ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນອີກ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.